สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Detail นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่ค่ะ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะคะ แต่ว่าเป็น Hello Kitty นะคะ อันนี้เป็นนี่เนาะ เป็นกล่องจุ่มยกบล็อกนะทุกคน เป็นยางลบเด้อ ตัวอย่างนะคะ อันนี้เราแกะมานิดนึงแล้ว นี่ อันนี้คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ สีเสื้อน้องไม่เหมือนกันเลยเนาะ นี่ ชุดน้องถอดได้นะ แต่ว่าเราไม่อยากถอด แล้วเราก็ได้ตัวนี้ด้วย นี่ อันนี้แขนหายไปแล้วนะคะทุกคน แขนหายไปแล้ว มาดูกันว่าจะได้ตัว secret หรือเปล่า มาดูข้างกล่องกัน ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากได้ตัวไหน เราอยากได้ทุกตัวเลยอะ เราอยากได้ตัว secret มากๆ แต่เราไม่ได้เลย มา วันนี้เราจะมาแกะ 10 ตัวเลยนะคะ ตั้งกล้องใหม่กัน โอเค ตั้งกล้องแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะตั้งอย่างนี้นะ นี่ เอาอันนี้ออกมา นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวตัดไปที่ตอนทำเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะทุกคนก็ทำเสร็จแล้วเนาะ ค่ะ นี่ ข้างในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อ๋อ กล้องเบลอ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาออกมา 10 ชิ้นเนาะ โอเค ทุกคนเราเอาออกมากองไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในกล่องก็เหลือแค่นี้เอง เดี๋ยวนะทุกคน แกะกัน
พรุ่งนี้จะกินก็หยิบนะ Detail
โอเคค่ะ
เช้าอ่ะ
อันนี้ทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้งานเรา มาแกะกันลุ้น secret ครับ นี่ จะเคาะทำไมอ่ะ เอ้า secret secret ส่วนนี้ต้อง secret ดูให้หน่อย secret ปะ เราอยากได้ชินนามอนด้วยอ่ะ ไม่รู้จะได้ปะ ว้าย ชินนามอน ว้าว ซ่า ซ่า ชินนามอน ชินนามอนโรครับ นี่ ตัวต่อไป ต้องได้ secret นี่ตัวอะไรอ่ะ ได้ไมเมโลดี้ ฮะ ไมเมโลเดินหรือเปล่าเนี่ย ไมเมโลเหยิน น้องเลอะ แต่ก็ไม่เป็นไรน่ารักดี โอเคตัวต่อไปเลย จะ อุ๊ยทำไมมาแต่อันนี้ปอมปอมปุลินแน่เลยทุกคน ใช่ ปอมปุลินจริงด้วย ใส่เอาไว้เนาะ เอาวางไว้ตรงนี้ โอเคเราจะรีบๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ ไม่รู้กี่โมงแล้วอ๋อ สี่ทุ่ม 45ครับ ได้ชินนามอนอีกแล้ว ตัวนี้น้องแกะไม่ได้นะทุกคนนี่ ดึงหัวออกไม่ได้เลยเอาตรงไหนออกก็ไม่ได้ น้องชินนามอนมีดีอย่างหนึ่ง ลบสะอาดแต่ตัวเหนียวไปหน่อยนะทุกคนไม่อาบน้ำ นี่ secret แน่ๆ เฮ้ย สีดำๆคุโรมิตัวโปรดเรา นี่ แต่เราก็ได้เป็น10ตัวแล้วนะคุโรมิเนี่ย โอเค เราแกะกันยาวๆเลยชินามอนอีกแล้วได้จนเบื่อแล้วเนี่ยได้มา3ตัวแล้วทุกคนดูนี่นะ3ตัวจริงๆ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย มาแกะไปกันยาวๆเลย นี่ได้ตัวนี้ เรายังไม่รู้เลยนะว่าตัว secret เป็นตัวไหน เขาบอกว่า มันจะเป็น อุ้ยมาแต่คอ กับตัว เอาไม่ออก คือ เห็นเขาบอกว่าเราจะได้ตัวแบบที่มันเป็นคิตตี้อ่ะทุกคน นี่ได้ตัวนี้นะตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้ยังใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยใส่นะทุกคน ตัวนี้ ปอมปอมปูลินสีเขียว อันนี้ก็เคยได้ไปแล้วแต่ว่า หายไปไหนก็ไม่รู้ ตัวสุดท้ายตัวที่10นะทุกคน secret ทุกคนบอกหน่อย secret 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 จะได้หรือเปล่าลองจับดูก่อน ทุกคนว่าปะชินามอน เดี๋ยวดูซิชินามอนด้วยชินามอนจริงๆด้วยทุกคนดูสิ ชินามอนจริงๆด้วย โอเค นี่นะคะทุกคนคือ 10 ตัวที่เราได้มานี่เนาะ ก็จะมีชินามอน4ตัว คุโรมิ1ตัว ปอมปอมปูลีน2ตัว มีสีเขียวกับสีน้ำตาล มีไมเมโลดี้สีชมพู2ตัว แล้วก็มีตัวนี้นะคะ จะเป็นกระต่ายเนาะ ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน นี่นะคะ ก็ทั้งหมดที่เราได้มาเนาะ ก็ EP 2 เราจะมาเปิดทั้งกล่องนี้ 4 อันที่เหลือ กับอันนี้นะคะ เป็น Cry Baby ของปลอมเนาะ เป็นของปลอมนะครับ นี่ เป็นของปลอมเนาะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย